มาดำเนินคดีอะไรยังไง
ก็คือวันนี้มา มา มากล่าวโทษ ตามมาตราสองอนุแปดปวิอาญาเนาะก็คือนำพยานหลักฐานเนี่ยมามอบให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อกล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับ ทนายอนันตชัยเนาะเกี่ยวกับกรณีสืบเนื่องมาตั้งแต่วันที่เหตุมันเกิดตั้งแต่วันที่ สามมิถุนาที่น้องไนท์มาที่ทองหล่อเพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาพร้อมกับพ่อนกแม่นกแล้วก็รวมถึงตัวตัวผมก็มาด้วยในวันนั้นทีนี้ มันก็มีเหตุการณ์เกี่ยวกับ การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานอาจจะ เอ่อเป็นไม่ เขาเรียกว่า อาจจะทำให้ คนบางกลุ่มเนี่ยไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่เราเห็นที่เป็นข่าวและทีนี้ต่อมาให้หลังจากวันนั้นก็มีทางผู้การทางท่านผู้การที่ดูแลที่สน.ทองหล่อเนี่ยก็ไปกับ เจ้าพนักงานตำรวจ ไปขอโทษคุณหนุ่มกรรชัยอาจจะเป็นในกรณีที่บอกว่าไม่ให้เข้าห้องน้ำครับซึ่งตรงนั้นผมก็มองว่าก็ไม่เป็นไรก็ก็คือจบ แต่ทีนี้ทางทนายอนันต์ชัยเนี่ยก็ไปพูด ไปพูดในในในวันนั้นก็พูดพูดเยอะคือเหมือนกับว่าเหมือน คือผมว่าตำหนิตำรวจเนี่ยมันแรงไปอ่าวันนั้นผมใช้คำว่าตำหนิทีนี้ต่อมาอีกอีกวันหนึ่งเนี่ยผมก็ไปพบในสื่อ นะครับไปให้สัมภาษณ์สื่อ ไปพูดว่าตำรวจสน.ทองหล่อเนี่ยอ่อนหัด ซื่อบื้อบ้างแหละแล้วก็สองมาตรฐานซึ่งข้อความดังกล่าวเนี่ยผมก็ยังไม่ชี้ว่ามันผิดหรือมันถูก แต่ผมมองแล้วว่าการกระทำแบบนี้ไม่ควรไปพูดกับตำรวจซึ่งตำรวจเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายใช่ไหมครับคุณจะไปวิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ตามแต่เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตทำได้ไหมแต่ข้อความดังกล่าวเนี่ยผมมองว่ามันเข้าข่ายการ ดูหมิ่น เจ้าพนักงานซึ่งซึ่งเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ การทำหน้าที่ของตำรวจสน.ทองหล่อในในวันนั้นแล้วก็บอกว่าอะไรบอกว่าสน.ทองหล่อการที่สน.ทองหล่อประกาศตัวบทกฎหมายพรบคุ้มครองเด็กมาตรายี่สิบเจ็ดเนี่ย ก็บอกว่าไปอะไรนะไป ไปขู่สื่ออย่างเงี้ยผมก็มองว่ามันไม่ใช่การขู่เพียงแต่ตำรวจเขาก็ประกาศให้ประชาชนได้ทราบข้อกฎหมายว่ามันมีข้อกฎหมายตรงนี้นะส่วนใครจะทำอะไรก็ว่ากันไปตามเหตุการณ์เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือผมก็ถอดคำพูดมาอ่าเป็นเป็นไฟล์คำพูดทุกคำพูดเลยที่เขาพูดวันนั้นแล้วก็เป็นคลิปคลิปเสียง อ่าที่ให้สัมภาษณ์ในวันนั้นนะครับ และก็ พฤติการแวดล้อมอื่นๆที่ชี้ให้เห็นว่าการใช้คำพูดของทนายอนันต์ชัยเนี่ยเหมาะสมหรือไม่เกี่ยวกับ ที่พูดถึง เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ พูดถึงท่านพม ท่านอธิบดีกรมกิจการเด็กเนี่ยก็มีอยู่ในนี้ พูดถึง ท่านผอ.พุทธก็มีอยู่ในนี้ แล้วก็ไปพูดถึงท่านอัยการ สุราษฎร์เนี้ยในลักษณะที่ เอ่อเหมือนกับไปบอกว่าไปเข้าข้างหรือไปเป็นลูกศิษย์ของ เอ่อกลุ่มเชื่อมจิตหรือกลุ่มลิ้นมิตรเทวจุติอย่างเงี้ยตรงเนี้ยก็เป็นพฤติการแวดล้อมที่นำมามอบให้พนักงานสอบสวนด้วยครับวันนี้
นี่เลยเป็นที่มาที่ก่อนจะมาถึงเห็นว่ามีการโพสต์
ถูก
อ่าคลิปเพลงของคุณแอ๊ดคาราบาวด้วย
ครับ ใช่เขาก็เปิดคือมันเด้งขึ้นมาพอดีผมก็เลยฟัง
อืม
ฟังแล้วเออมันมันใช่เลย
อืม
ที่ที่ว่าประชาชนเนี่ยบางทีเราก็ต้องเข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ต้องว่ากันไปถ้าตำรวจทำผิดคุณไปดำเนินคดีสิครับ
อืม
ไม่ใช่ไปนั่งวิพากษ์วิจารณ์ไปด่าไปไปไปลักษณะที่พูดให้ตำรวจเนี่ยเกิดความเสื่อมเสียแล้วก็เสียหายมันมันไม่ได้
เห็นโพสต์ด้วยว่าจะมากอบกู้ศักดิ์ศรีตำรวจ
ก็กอบกู้นะครับเพราะว่าใครสมมติว่าใครที่มาโดนกล่าวถึงในลักษณะนี้เสียศักดิ์ศรีไหมล่ะครับ
อืม
ก็ต้องดำเนินคดีเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง นะครับ
วันนี้นอกจากทนายอนันต์ชัยแล้ว เราจะมีการดำเนินคดีกับบุคคลอื่นอะไรอีกไห่มฮะ
เอ อในเบื้องต้นก็ก็ก็ยังไม่มีครับวันนี้ก็เห็นรายเดียวที่ว่าดูแล้วจะน่าจะเป็นการใช้คำพูดที่มีพยานหลักฐานนะชัด ว่าใช้คำพูดลักษณะที่ว่าก็พิจารณาดูครับ ใครก็ตามแต่ที่ไปว่าเจ้าพนักงานว่าอ่อนหัดเนี่ย หรือซื่อบื้อสองมาตรฐาน ไม่มีความรู้ด้านกฎหมายต้องไปเรียนมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย ถามว่าคำพูดแบบเนี้ย มันผิดกฎหมายไหมล่ะครับ
อืม
ครับ
อันนี้จะมีทะอ่าแนะนำให้ทางเจ้าหน้าที่คนที่เขาโดนกล่าวหาแบบเนี้ย แจ้งความด้วยตัวเองเพิ่มอีกไหม
เออก็ก็ก็ต้องขอให้เขามาเป็นพยานอะ ผมว่าจริงจริงๆเขาวันที่ให้สัมภาษณ์ตามคลิปเนี่ยไม่ได้เอ่ยชื่อใคร เอ่ยคำว่าสน.ทองหล่อ คำว่าสน.ทองหล่อก็หมายตำรวจทุกนายที่นี่เหรอครับ
อืม
ตกตกลงว่าวันนี้มาร้องทุกข์หรือกล่าวโทษ
ครับ กล่าวโทษครับ
กล่าวโทษ
เพราะว่าผมไม่ใช่ผู้เสียหายแต่ผมเป็นประชาชนซึ่งสามารถนำพยานหลักฐานมามอบให้พนักงานสอบสวนตามมาตราสองอนุแปดปวิอาญาได้ครับ
อืม แล้วในการแจ้งนี่คือแจ้งเรื่องการดูหมิ่นตำรวจใช่ไหม
หนึ่งสามหกครับ
ตำรวจ
ปอาญาหนึ่งสามหก
ตำรวจหรือเป็นพมหรือเป็นใคร
ตำรวจครับ
เป็นตำรวจโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
แล้วได้ถามตำรวจไหมว่าตำรวจมีความเสียหายตรงไหน
คือคือคำว่าตำรวจเนี่ยคือเป็นตำแหน่ง เนาะตำแหน่งเนี้ยคือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เพราะฉะนั้นในกฎหมายนี่ไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นบุคคลใดใครก็ตามแต่ที่ไปด่าตำรวจ แต่อันนี้ไม่ได้กว้างด้วยคือระบุสน.ทองหล่ออะไรไงแต่ถ้าบอกว่าตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยผมก็ยังมองว่ากว้างอยู่นะแต่ไประบุสน.ทองหล่อเนี่ยผมว่าแคบละก็คือตำรวจที่เนี่ยทุกนายครับ
แล้วมันจำเป็นต้องมีเจ้าทุกข์ไหมครับ
คือมันเป็นข้อหาความผิดที่ความผิดต่อรัฐนะครับซึ่งไม่ไม่จำเป็นต้องมีเจ้าทุกข์ก็ได้แต่ถ้า ถ้าตำรวจคนใดคนหนึ่งจะเป็นเจ้าทุกข์ขึ้นมาเองเนี่ยเขาต้องพิสูจน์ตัวเขาให้ได้ก่อนว่าพูดถึงเขายังไงแต่กรณีนี้คือผมเป็นประชาชนเห็นการกระทำความผิด อ่าผมก็เอาหลักฐานมามอบให้พนักงานสอบสวน ก็สามารถดำเนินคดีได้ครับ
แสดงว่าเห็นคุณนันคุณอนันตชัยทำกระทำความผิดในเพจสถานที่เพจ
คือคือผมเห็นคลิป
ที่ไหนฮะ
ก็เห็น ก็เห็นใน พื้นที่แถวแถวนี้แหละครับ ครับผมก็เห็นแถวๆนี้แหละก็แล้วก็เขากล่าวถึงที่นี่ก็เลยใช้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสื่อโซเชียล มันก็เห็นความผิดมันเกิดทั่วประเทศอะ แต่ว่าผมก็เอามาแจ้งที่นี่เพราะว่าประสงค์ที่จะดำเนินคดีที่นี่เพราะว่าเกี่ยวข้องกับตำรวจทองหล่อ
แสดงว่าเป็นที่เขาบอกว่า คุณทนายก็เห็นการกระทำความผิดที่นี่
ก็ก็เนี่ยคลิปนี้นี่คลิปเนี่ยเนี่ย
เห็นที่นี่ใช่ไหมเปิดดูที่พื้นที่ทองหล่อใช่ไหม
ก็มันเกิดทั่วประเทศแหละครับ ความความความผิดเนี่ยโซเชียลเนี่ยคือมันไปที่ไหนก็ก็เผยแพร่สาธารณะก็ทั่วประเทศอะที่ไหนก็ได้ครับ ได้หมดเลย
ในส่วนตรงนี้คิดเห็นยังไงในเมื่อคุณทนายอาจจะมีข้อพิพาทในเรื่องนี้กับคุณอนันต์
เอ่อเรื่องพิพาทก็ว่ากันไปนะครับเรื่องพิพาทก็ว่ากันไปแล้วแต่ประเด็นแต่อันนี้ถ้า ถ้าเขามีหลักฐานเนี่ยการกระทำแบบเนี้ยผมก็มีสิทธิ์ที่จะมาดำเนินคดีครับ ถ้าเห็นว่าผมทำไม่ถูกก็แจ้งความผมเลยครับ ฟ้องผมได้เลยไม่มีปัญหาว่ากันชั้นศาลแต่วันนี้ผมมีหลักฐานผมมามอบให้พนักงานสอบสวนก็เป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนในการดำเนินคดีครับ
ข้อหาเดียวหรือเปล่าครับ
ก็หาเดียวเลยครับหนึ่งสามหก
ว่าจะเข้าข่าย สามเก้าสามไหม
อ่าก็ก็เดี๋ยวจะให้ตำรวจตรวจสอบหากมีหากเห็นแล้วว่าการกระทำเนี่ยมีความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องก็เป็นดุลพินิจของเจ้าพนักงานเลย แต่ผมแจ้งมาตราเดียวก่อนแล้วก็ให้สอบสวนในข้อหาความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องครับถ้ามี
แค่ทนายอนันต์ชัยคนเดียวเหรอ
มัน วันนี้คนเดียวครับ อาจจะมีคนอื่นด้วยนะที่ไปบอกว่าตำรวจปกป้องคนผิดที่ยืนพูดข้างหน้าเนี่ย ไปไปดูเทปก็รู้เมื่อวันที่สามอ่ะ
ประมาณ ประมาณ
แล้วก็บอกว่าตำรวจสองมาตรฐานเนี่ยสองคำนี้ผมว่าเข้านะ ไปบอกว่าตำรวจปกป้องคนผิดวันนั้นยังไม่มีคนผิดมีแต่ผู้ต้องหาซึ่งมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วไปตะโกนบอกว่าตำรวจปกป้องคนผิดเนี่ยผมก็ว่าก็ก็อาจจะเข้าข่ายนะเดี๋ยวให้ดูอีกทีครับ
คาดว่าอีกประมาณกี่คนคะ
วันนั้นได้ยินคนเดียว
เท่ากับ
ใส่หมวกสีขาวอ่ะ
เท่ากับวันนี้ก็มีประเด็นเดียวใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ครับท่านประเด็นเดียว
แล้ว แล้วบุคคลที่ใส่หมวกสีขาวที่ ที่หมายถึงเนี่ยครับ ถ้าจะแจ้งเนี่ยจะเป็นวันไหนยังไง
เดี๋ยว
หรือหรือหรือจะไปดูความผิดอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกที ใช่เดี๋ยวดูอีกที
ครับ
ครับ
ทนายได้คุยกับทางตำรวจด้วยไหมครับอ่าที่สนทองหล่อได้คุยกันเรื่องนี้ไหมว่าเออเราจะเข้ามามอบพยานหลักฐาน
มีการประสานมาก่อน อะไรอย่างงี้ไหมครับ?
เอ่อก็คือปกติแล้วเนี่ยของผมก็ถูกแจ้งความที่นี่เนาะก็ต้องมีการพูดคุย
อืม
นะพูดคุยแล้วก็พูดคุยในเรื่องคดีอื่นๆแล้วแล้วก็มีคดีที่ผมที่แม่นกในกล่าวโทษซึ่งมอบหมายให้ผมดูแลซึ่งก็ต้องมีการคุยกันอยู่แล้วนะครับ ในการประสานเรื่องเอกสารเรื่องร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็พยานหลักฐานอื่นก็ก็ก็คุยติดต่อได้ครับติดต่อได้
ครับกับกับเรื่องดูหมิ่นนะครับคือทางตำรวจเขาเขารู้มาก่อนไหมว่าทนายจะมาแจ้งวันเนี้ยครับ
เขาน่าจะดูทางเฟซเขาน่าจะรู้แหละเพราะว่าเขาเขาคงดูจากเฟซผม
แต่เราไม่ได้คุยส่วนตัวว่าว่าจะมา
ก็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 มีคุยเรื่องอื่นแล้วก็คุยเรื่องนี้ด้วยครับ ครับก็
แล้วเขาว่าไงครับ
ก็เป็นสิทธิ์เขาก็บอกเป็นสิทธิ์ที่เราสามารถทำได้ก็เอามาดูเขาบอกเอามาดู ก็เอง
นอกจากวันนี้ที่มากล่าวโทษแล้ว เรามีมาติดตามความคืบหน้าทางคดี หรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ?
ก็ก็อาจจะมีสอบถามด้วยครับว่าว่าคดีเป็นยังไงแต่ว่าในคดีที่ผมเป็นผู้ต้องหาเนี่ยก็คือผมก็ปฏิเสธแล้วก็ผมก็ทำคำให้การเป็นหนังสือแล้วก็พร้อมร้องขอความเป็นธรรมเพราะว่าข้อความที่ระบุในคำให้การในคดีนั้นอ่ะมันไม่ได้มีคำพูดที่ผมพูดอ่าคือคือมันมีคำพูดที่ผมไม่ได้พูด
ครับ
ซึ่งเป็นสาระสำคัญแต่ไประบุในวงเล็บคำพูดเนี้ยผมก็มองว่าอันนี้มันเป็นการแจ้งความเท็จนะครับผมก็คือร่างฟ้องเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวฟ้องสวนเลย
ครับ
ครับฟ้องสวนเลย
แล้วในส่วนคดีที่ เอ่อ ทางคุณแม่ให้ทนาย ช่วยดู
ครับ
มันจะมีการนัดหมายอะไรกันวันไหนยังไงบ้างนะฮะทางคดีณตอนนี้
เอ่อตอนนี้ยังไม่มีนัดนะแต่ว่าของเราที่แจ้งเนี่ยก็คือสอบคำให้การแล้วแต่ว่าก็อาจเดี๋ยวต้องดูทางตำรวจว่าจะให้จะให้พยานหลักฐานเพิ่มเติมในส่วนไหนไหมถ้ามีก็เดี๋ยวมามอบให้เพราะว่ามันมีตอนตอนนี้ที่ที่ทองหล่อที่เกี่ยวข้องกับกับน้องไนท์เพราะน้องไม่นกมีมีสองคดีคือคดีแรกที่ตกเป็นผู้ต้องหากับคดีที่สองคือเป็นผู้เสียหายแจ้งความ ในกรณีที่ถูกข่มขู่แล้วก็ถูกคุกคามที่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 มีข้อโต้เถียงกันเรื่องทารุณกรรมนะครับเขาอาจจะตีความว่าทารุณกรรมคือทำร้ายร่างกายจริงๆมันไม่ใช่ตามพรบเด็กเนี่ยมาตราสี่มันจะมีคำจำกัดความว่าทารุณกรรมเนี่ยหมายความว่าทำให้เสื่อมเสียต่อจิตใจก็ก็เข้าข่ายทารุณกรรมได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนั้นมันมีการตะโกนรอบนี้ตะโกนเหมือนลักษณะว่าให้ปิดประตูหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยคือแล้วแล้วมันมีคอมเมนต์เลยนะมีบอกฆ่ามันเลยอะไรเงี้ยผมว่าหนักมันมันรุนแรงเกินไปในลักษณะที่จะไปแสดงกับเด็กแบบนั้นนะครับ
ครับ
ครับ
ครับ ล่าสุดอ่า
เราเรา เกรงไหมครับว่าการที่เรามีข้อพิพาทกับเขาอยู่แล้วเรามาแจ้งความในลักษณะเนี้ยอาจจะถูกแบบมองว่าเป็นการกลั่นแกล้งกัน
มันคำว่ากลั่นแกล้งหมายความว่ามันไม่มีอยู่จริงแล้วมาแจ้งแต่อันนี้คือมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงไม่มีใครกลั่นแกล้งใครครับว่ากันตามพยานหลักฐานแล้วก็ ที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็ตัวบทกฎหมายครับไม่มีใครใครแกล้งใครครับอย่างนั้นที่เขาไปแจ้งความเขาก็ ถ้าตีความแบบนั้นเขาก็ มันก็อาจจะเข้าข่ายเหมือนท่านว่าเหมือนกันถูกไหมครับ มันก็พูดได้หมด